นะครับก็ สวัสดีสายๆวันเสาร์นะครับที่ ยี่สิบแปด นะครับน่ายี่สิบแปดแหละวันนี้ ยี่สิบแปด กันยาหกเจ็ดนะครับ ก็จะมานำเสนอของเช่นเดิมนะครับผมมี ส่วนมากเป็นแอมประกอบนะครับเนาะเอามาใส่ลงขายสักหน่อยหนึ่งนะครับก็ หลาย เอฟ ซี หลายท่านเมื่อวานก็เข้ามากันเยอะเลยนะครับถามว่าทำไมยังไม่ลง YouTube สักทีนะครับ ก็ตามจริงเลยนะครับไม่ค่อยว่างเลยงานเยอะจริงๆนะครับวันนี้แดดออกเปรี้ยงเลยนะครับวันนี้อ่ะ แดดจะจ้าหน่อยนะครับ ก็เช่นเคยกับร้านมณีอิเล็กทรอนิกส์สุรินทร์นะครับผมหลายท่านก็ add ไลน์มาแล้วนะครับ อ๋อ ทางเรานะครับ มีสินค้ามานำเสนอให้นะครับวันนี้อ๋อ ส่วนมากจะเป็นหม้อแปลงล้วนๆนะครับ เดี๋ยวมาชมราคากับรายละเอียดแต่ละชิ้นนะครับ ก็จะไม่ยาวมากนะครับวันนี้อาจจะมีเสียงรบกวนนะครับปั๊มลมนะครับต้องแจ้งก่อนนะครับเสียงปั๊มลมของพี่ชายผม มาต่อเติมที่จอดรถนะครับจอดรถหกล้อเพราะว่ารถหกล้อมันหลังคาหลังคามันเตี้ยไปเพราะขนของสูงมามันมันเข้าไม่ได้นะครับได้จอดตากฝนนะครับตอนขามานะครับ ก็ มันมี มีหลายท่านนี่ถามมาถามมาบ่อยจริงๆนะครับผมทั้งๆที่ท่านก็ดู YouTube ผมนะครับแสดงว่าท่านไม่ได้ไม่ได้ดูให้จบท่านรูดเอารูดเอานะครับท่านไม่ได้ฟังรายละเอียดที่ผมบอกนะครับก็คือร้านผมนะครับมีหน้าร้านชัดเจนร้านตั้งอยู่อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับเส้นสุรินทร์บุรีรัมย์นะครับเส้นเส้นสองสองหกนะครับกมกมที่สี่นะครับจากสุรินทร์มานะครับสี่เลนนะครับเข้ามาในซอยประมาณ สองถึงสามร้อย เมตรนะครับหลายท่านเคยมาแล้วก็ ไม่มีปลายทางนะครับไม่มีปลายทางก็มีโอนโอนแล้วก็จัดส่งนะครับ จัดส่งทุกวันนะครับเรามีจัดส่งทุกวันนะครับก็ให้พี่เป้นั่งรอไปก่อนเดี๋ยวผมจะขายตู้นี้แป๊บหนึ่ง ตู้เจบินนะครับตัวนี้เป็นตู้เจบินสิบแปดนิ้วใบใหญ่น่าดูนะครับสูงน่าจะเม็ด เม็ดยี่มั้งครับเนี่ย ก็ใบละสี่ร้อยบาทนะครับมีอยู่สิบสองใบ ถ้าเหมาก็มีราคาพิเศษให้นะครับตู้เจบินมีสิบสองใบนะครับตัวนี้ ประมาณนี้เลยนะครับขอบเหล็กทุกใบ มีขาขาเป็นขาไม้แท้หน้าตะแกรงไม่มีนะครับตะแกรง ตะแกรงเราไม่มีให้นะครับเพลทแปะไว้ข้างหน้าเลยนะครับ ไม้อัดยังแน่นอยู่มากนะครับไม้อัดยังดีอยู่ไม่มีผุนะครับตัวนี้อ๋อแล้วแต่ท่านใดสนใจนะครับ ราคาย่อมเยานะครับเน้นมารับเองนะครับถ้าส่งนี่แพงกว่าตู้แน่นอนค่าส่งมี เจ็ดแปดร้อย แน่ต่อใบนะครับผมก็ประมาณนี้ ตู้อยู่ฝั่งนู้นน่ะจะเยอะมาก เยอะมากยังไม่มีเวลาจะเอาเอาออกมาขายนะครับ ก็ประมาณนี้อันนั้นเสดย กีกุยกัวใดนมองมองมองถา ที่ทาเสดยทา อ่ะ ก็นี่นะครับ ให้เห็นชัดเจนจะได้ไม่ต้องถามหาปลายทางนะครับมีของชัดเจนนะครับของเยอะนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าผมจะโกงนะครับ
นะฮะ
มีของให้ท่านได้ชม ทุกคลิปชัดเจน อ่ะข้ออะไรเมื่อกี้
นะครับนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีซีทุกท่านนะครับผม
กราบสวัสดี มีรักแฟนเพลงด้วย
นะครับ มีรักแฟนเพลงนะครับ ผมวันนี้นะครับมี
อนุกันเสด
อันนี้สายสัญญาณนะครับ ผมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับขาย power หนึ่งชิ้นก่อนนะครับผม
โยม อ๋อ อ๋อลัวสั้น
ลวกสั้นครับผม อันนี้นะครับเป็น power ประกอบเด้อนี่นะครับ หน้าของ พี เอส Sound นะครับ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ซ้ายขวาเลยนะครับสเตอริโอไฟขึ้นปกตินะครับ ตัวนี้ดูไฟไหนครับผมนี่นะครับ ตัวนี้จะเป็น เค หนึ่งเจ็ดหก ทั้งหมดเลยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับ ข้างละแปดคู่ เจ ห้าหก อยู่ข้างล่างนะครับผมนี่ดูนะครับผมนะครับอ่ะ
นะ ราคาสุดเร้าเลยนะครับตัวนี้แนะนำเลย
ครับผมสุดเร้านะครับ
นะ สาย MOSFET นี่เอาง่ายๆแค่
หรือ
MOSFET อะก็คุ้มแล้วครับราคานี้พอไปแกะขายเป็นคู่เนี่ยราคาเกิน ห้าพัน อยู่แล้ว
เกินครับเกิน
หม้อแปลงตัวนี้บอกเลยตัวนี้เป็นถ้าลักษณะเนี้ยส่วนมากจะเป็นหม้อแปลงของประดิษฐ์นะครับ
นะครับ
ลักษณะนี้เห็นเราจะรู้เลยคาปาตัวใหญ่สองตัวนะครับนี่ตรงนี้ใหญ่มากเนี่ยนะครับ
นะ นะครับ
ตัวใหญ่เลย
ดันสเปดได้ไหมครับผมตัวนี้ดันสเปดได้ไหมครับ ดันสเปดได้กี่ดอกครับหนึ่ง
โอ้ค่าละสองสามดอกสบายเลยนะครับ
เชื่อแน่นอนนะครับผมคือหนึ่งกี่ดอกอ่ะถ้าได้เอาก็ทักมาก็แล้วกัน
สะเทือนตับ วันนี้วันนี้จอมืดๆหรือเป็นยังไงก็ไม่รู้เห็นไหม
นะครับ นะครับไม่รู้เป็นอะไรครับ
มันมัวมัวยังไงไม่รู้ก็
เพิ่มเพิ่มแสงครับผม
อ่ะ
อันนี้มาถึง
เพิ่มเพิ่มสุดแล้ว
นะครับผมโซเคนนะครับผมตัวนี้เป็นนะครับ
อ่ะ ตัวแรกเลยนะนี่
ตัวตัวแรกเลยครับโซเคนนะครับผมนี่ดูชัดๆด้วยครับนี่
นาลายโซเคน
นะครับใช้งานปกติเลยนะครับวัตต์ตามนี้นะครับหนึ่งร้อยวัตต์คูณสองที่ ที่แปดโอห์มนะครับหนึ่งร้อยหกสิบวัตต์คูณสองที่สี่โอห์มนะครับใช้งานปกตินะครับไมค์ก็เสียบได้นะครับผมนะครับมีพรากพรีอะไรนะอะไรเสียบแจ็ค
ไหนเปิดฝาให้ เอฟซี
นะครับ
ชมหน่อยสิหม้อแปลงเทอรอย
นะครับ ยกเลขเทอรอยนะครับผม
หม้อแปลงยี่สิบลูกหรือเปล่านี่
นะครับผมนี่นะครับผม
อ๋อหม้อแปลงลูกเดียวโอ้ทำมาดีเถอะนี่
นะครับ ทำมาดีครับผม
ธรรมดาที่ไหน
เช็คแล้วนะครับใช้งานปกติเลย
เห็นแต่อย่างนี้ นี่ คาปาวางมาสี่ลูกนี่
นะครับ นะครับ
ชุดผ้าขยายนะครับ
นะครับ
น่าจะเดิมๆเลยนะนี่
เดิมๆครับผมเดิมๆแน่นอนนะครับ
เดิมๆเลยตัวนี้เดิมๆเลยดู cable tie ดูอะไรเดิมหมดนะครับ
นะครับผมนะครับ
อ๋อหนึ่งพันสามร้อยบาทยังไม่รวมส่งนะครับโซเคนโซเคนหน้าลาย
นะครับโทเค็น เป็นอะไร
เปิดตามสวนตามกระท่อมสวนยางพาราสวนมะพร้าว
นะครับ เยอะ
น้ำหอมสวนมะนาว
เยอะ
ได้หมด
เนี่ยด้านหลังจะเป็นแบบนี้เด้อ
นะครับผมเปิดได้หมดเปิดฟังในวัดในวา
นี่ นะครับ
กุฏินะครับได้หมดเลย
นะครับ นะครับผม
จะเอาไปสวดธรรมะตอนเย็นช่วงนี้เข้าพรรษา
นะครับผม
โอ้
นะครับ
สบายสบายเลยนะครับ
สบายๆเลยครับเอา
ตู้สิบสองข้างละใบ
เอาไปเปิด
ดอกไม่แรงมากสบายเลย
เอาไปเปิดโดนตาครับผม
เปิดโดนตา
โดนตาครับ
เปิดโดนตาหุยตลุ่ม
นะนะครับผม
สรวังเบอร์หนู
อันนี้ไม้นะครับ ไม้ไม้สายนะครับ ผมตัวนี้เป็นอะไรนะ เอ็นพีอีกับอะไรนี่
เอ็นพี อี ของดีคอน
กอดิคอนเสียงดีนะเสียงดีนะผมลองแล้ว
เอ็มไอเก้า โอ้ตัวนี้ของดีเลยโอ้อุ่นหนักตัวพี่
นะครับของดี หนักครับ หนักมากเลย
โอ้
นะครับ
ดีคอนตัวนี้ของแพงมันไม่ใช่ไม่ใช่โลไม่ใช่โลโลนะนี่แพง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 
ของแพง นะครับ นะครับผม แพงนะครับจริง
อันนี้ เอ็น พี รุ่นด้วยนี่
เอ็น พีอีนะ
กี่เซตเท่าไหร่
นะครับผม เอ็น พี อี เอสเอ็ม
เอส เอ็ม
ห้าแปด เอ นะครับ
เอสเอ็ม ห้าแปด เอโอ้ของใหม่อยู่หกร้อยเจ็ดร้อยนั่นนี่
ครับผม ครับผม
ตัว เอส เอ็ม ตัวนี้
นะครับ
อ่ะสองตัวขายเท่าไหร่
อ่ะ ขายเท่าไหร่ดีผมไม่รู้ราคาครับผม
สองตัวเอาหกร้อยบาท
หกร้อยบาทตัวละ
ค่าส่งห้าสิบบาท
ตัวละสามร้อย
หกเออตัวละสามร้อยเอง
เยอะนะครับถูกมากเลย
โอ้โห ซื้อใหม่นี่พันกว่านะสองตัวเนี้ยนะครับ
นะครับใช่ครับ
อาหารนี่ของใหม่เราเช่นเคยขายได้เกือบทุกวันเลย
ทำไมครับ ตัวนี้เป็น เอฟ เอ็ม ห้าสิบแปด นะครับ ชัวร์นะครับ
ห้าร้อยบาท
ห้าร้อยบาทนะครับ
ตัวนี้ของช่วย เอ็ม ห้าห้าแปดตัวนี้ขายดี
ครับผม
ขายดีขายดีเสียงดี
ขายดีนะครับ นะครับผม
นะครับอ่ะ
นะครับ
ตัวนี้ไม่ลอยหนึ่งเหมือนกัน
ไม้ลอย อาร์ ยี่สิบสี่ ดี นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นสองเสาเด้อครับนี่นะครับสองเสานะครับนี่นะครับสองเสานะครับ ตัวนี้ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทลูกไม้นะครับลูกไม้สวยๆเลยนะครับสองตัว
อืม
นะครับ ชุดแถมก็จะมีตัวกันกันกลิ้งให้นะครับ ผมอะแดปเตอร์นะครับ ผมประมาณนี้นะครับไปเลย
หนึ่งพันเก้าร้อยบาทรวมส่ง
รวมส่งไปให้เลยครับผม
อ่ะขายมิกต่อ
อ่ะครับผม มิกนะครับผม ตัวนี้เป็นมิกยี่ห้อนี้เลยครับ ตอนนี้ใช้งานปกติเป็นของใหม่เด้อ
ยี่ห้อประมาณนี้นะครับนี่เอานะครับ
นะครับ
มี ยู เอส บี
บลูทูธ
เอ็ม พี สาม Bluetooth นะครับ
นะครับ
สภาพมือหนึ่งเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
สภาพเหมือน ตัวนี้มีเอฟเฟกต์เด้อนี่เดี๋ยว
พันเจ็ดร้อยบาท
เดี๋ยวว่าจะทำเอฟเฟกต์นี่เอฟเฟกต์อยู่นี่เด้อครับนี่เอฟเฟกต์
อืม มีมีค่าจัดส่งด้วยนะครับแล้วแต่พื้นที่
มีค่าจัดส่งแต่แต่พื้นที่ท่านมาทักมาครับผม
อ่ะ
นะครับ อันนี้มิกเอวัน
เอ วันสภาพสวยเลยตัวนี้
นะครับ ความสวยใช้งานปกติเด้อครับผมนี่นะครับใช้งานปกติเลยนะครับ มีมีเอฟเฟกต์ไหมมีเอฟเฟกต์ครับนี่เดี๋ยวว่าจะถามมีเอฟเฟกต์มี ยู เอส บี นะครับผมมีบลูทูธนะครับผมนี่นะครับมี
เอ วัน นี่เป็นเอฟเฟกต์แท้นะครับ ยี่สิบสี่ บิตเก้าสิบเก้า
นะครับ
ดี เอส พี ก็คือเก้าสิบเก้า
ครับ
โปรแกรมนะครับ
นะครับ
หนึ่งเก้าสอง เค นะครับยี่สิบสี่
นะ
บิตตัวนี้
นะฮะ
ก็เอาเป็นว่าเอฟเฟกต์ดีนะครับบลูทูธนะครับตัวนี้
ครับ
นี่อัดเสียงได้ด้วยนะครับเสียบ
อืม
ยู เอส บี อัดเสียงได้ด้วยนะครับอ๋อมีตัวนี้ฟังก์ชันเยอะดี
ครับ ดีดี
เอ วัน ฟังก์ชันเยอะดี
ครับสองพันสี่เลย
สองพันสี่ร้อย บาท รวมส่งให้เลย
ส่งกันเลย
รวมส่งนะครับ ตัวนี้รวมส่ง รวมส่งส่ง
นะฮะ นะครับ
ส่งเลย
นะครับ
อ่ะ
นะครับ เอฟ ซีมุกดาหารนะครับผมปลายข้างปลายข้าง
มี นี่ <laughs> ปลาย โอ้อันนี้จำได้ดีเลยก่อนเขาเลยปลายคางประกับมูประกับเหมือนล้อนี่ตอนนี้เรเรลโน
ครับผม
ตอนนี้ดูถ้วยเอ้ย
เออนะครับผม
จะกูดบ่จะกูดบ่
ไม่รู้เป็นยังไงครับผม นะครับผมอ่ะนะครับท่านที่ได้เงินหนึ่งหมื่นแล้วก็มาเลยครับผมร้านเรารับรับนะครับผมอ่ะ
เอออ่ะ โอ้ไอหนึ่งหมื่นเลยเมื่อวานเกือบตาย
<laughs> นะครับ
<laughs> มาเยอะจริงเมื่อวานหนึ่งหมื่นนี่โอ้โมรวุ่น
นะครับ อันนี้นะครับไม่ถึงหมื่นนะครับ Music Sound นะครับ สามพันสี่ร้อย บาทนะครับเรื่องเงินกลับบ้านแน่นอนนะครับผม
พีเอสี่ร้อยตัวนี้เป็นเฟส
นะครับตัวนี้
บี ยู แซด
บี แซด
เฟสเดิมๆ
เดิมๆนะฮะ
บี ยู แซด นะครับตัวนี้เป็นอ่าเก้าศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์หกนะครับ ตัวนี้เป็นคู่แมทของเขาอยู่แล้วเดิมๆเลยตัวนี้
นะครับ นะครับผม
นะครับ เฟสเดิม
สามพันสี่ร้อย บาท
ขาปลาหลาเดิมๆโอ้จะนับ
นะครับผม นะครับ
จะนับปีนี้จะนับทม
ทำไมจับจับดูครับป้านะครับง่ายนะครับผม
อู้เมา
นะ
ไม่มีรอยเชื่อมเลยนะนี่เป็นรอยเชื่อมโรงงานเลยนะนี่
นะครับไม่มีรอยเชื่อม โรงงานครับผมใจ
นะครับผม ไอตัวนี้ไอตัวไดโอดยังเดิมเลยนะครับนี่เดิมโรงงาน
หมดแรง เดิม
นี่ก็เดิมหูราคาราคาย่อมเยาวมากสามพันสี่ร้อยบาทมิวสิก
ดีเลย ราคาย่อมเยามากครับ ไฟขึ้นปกติแล้วครับนี่
ไฟโค้งไฟโค้งพลึบๆเลย
ไม่มีข้อแคก นะครับคงมันสะพานเลย
อ่ะโอเคนะฟังโม
นะครับผมอันนี้นะครับเป็นแอมประกอบนะครับเป็นอะไรนะคืออะไรนะอันนี้นี่เนี่ย
ทางนี้ ตัวนี้
นะนี่อันเนี้ย
ตัวนี้เป็นเฟส
เฟสนะครับแอม
ตัวนี้เป็นเฟสเล็กเฟสเขาเรียกเฟสดำ
เฟสเล็ก นะครับ MOSFET หรือเปล่าเรียก MOSFET ไหมตัวนี้
อืม ยมเดี๋ยวมาอีกรอบขายของแป๊บหนึ่งก่อน
นะครับ ใครของแป๊บหนึ่งครับ ตัวนี้นะครับผมตัวนี้นะครับไม่มีตำหนินะครับเป็นแอมประกอบตัวนี้ไฟขึ้นปกติเลยสองข้างเลยนะครับไฟสวยเป็นไฟหยดน้ำนะตัวนี้
อ่ะ ไฟขึ้นปกติเลยไฟสวยเลย
ไฟขึ้นปกตินะครับไฟขึ้นจนหยดน้ำนะครับ
โอ้สองพันแปดร้อยบาทเอง
สองพันแปดร้อยบาทนะครับ
แต่ค่าส่งบอกเลยแพงนะครับตัวนี้หนัก
ครับมันหนักนะครับ
หม้อแปลงใหญ่
นะครับ
แล้วก็เฟสหนึ่งสองสามสี่แปดคู่โอ้ตัวนี้สิบแปดนิ้วค่าละสองสามดอกได้เลยนะนี่
นะครับแต่คู่ สบายเลยครับผมได้
ตัวนี้สองพันแปดร้อยบาทค่าจัดส่งตามตรงเลยนะครับสามร้อยบาท
นะครับ นะครับ นะครับ
ถ้ากรุงเทพเอาค่าส่งสี่ร้อย
ครับผม
นะครับ
เอาครับ
จังหวัดจังหวัดอื่นเอากรุงเทพปริมณฑลน่ะ
นะครับ
สี่ร้อยจังหวัดอื่นสามร้อยค่าส่ง
ครับ แพง นะครับค่าโรงค่าส่งนี่แพงนะครับ
โอ้ บอกเลยคุ้มคุ้มคุ้มสุดๆตัวนี้
ถ้าท่านถ้าท่านไม่เชื่อท่านมารับเองเลยนะครับผมนะครับ
อืม อ่ะ
ตัวนี้เป็นนะครับ ไอ ซี ซี นะครับเป็นกล่อง ไอ ซี ซี แอมประกอบ
ของของ ไอ ซี ซี
นะฮะตัวนี้ครับหม้อแปลงใหญ่นะใหญ่นะมาเดิม
ตัวนี้หม้อแปลงเดิม
นะครับหม้อแปลงเดิม
เห็นยึดยึดยึดอยู่จุดเดิมเลยยึดอยู่จุดเดิม
นะครับใช่ครับตัวนี้
หม้อแปลงใหญ่มากโอ้จะนับ
ตัวนี้ข้างละกี่คู่นี่แปดคู่เหมือนกัน
หนึ่งสองสามสี่แปดคู่เหมือนกันเป็นเฟสดำ
นะครับ นะครับ นะครับบอร์ดเป็นแอ
บอร์ดสองข้าง
มเฟสนะครับบอร์ดเป็นบอร์ดแอมเฟสเด้อใช่ไหมครับ
เป็นบอร์ดบอร์ดบอร์ดของอะไร
แอมเฟส แอมเฟสไหม
power MOSFET
นะครับ
มองไม่เห็นเลยเออบอร์ดเออเห็นอยู่
นี่นี่ดูฝั่งนี้ นี่นี่ครับเป็น
ของเออบอร์ดของ M เฟส
แอมเฟสนะครับ
ห้าพันวัตต์
ห้าพันวัตต์นะครับผม
บอร์ดตัวใหญ่เลยบอร์ดรุ่นใหญ่ตัวนี้
นะครับ
สามพันสามร้อย บาทเท่านั้น
อ่ะนะครับตัวนี้
โอ้โทจะน้ำ
นะครับตัวนี้แจ้งนิดหนึ่งนะครับตัวนี้ใช้งานปกตินะเสียงออกปกตินะครับแต่ไฟไฟฝั่ง Channel A นะครับไม่ขึ้นนะครับ Channel B ใช้งานปกติเลยนะครับไฟขึ้นปกตินะครับผมใช่
ไฟขึ้นปกติ อ่ะโอเคต่อเลย
นะครับ อ่ะ
นี่สเลยมุลึงลึงทรงซอ
ตัวนี้นะครับสวยนะครับ
มูสีม่วงองห่างจะนับจะหน่อยเลย
สวยมากเป็นแอมที่ถูกที่สุดในร้านแล้วตัวนี้ครับตัวนี้
อ่ะเข็มขึ้นไหม
เข้มขึ้นครับผม
โอ้เข็มก็ขึ้นนะครับ
เข้ม เข้มเข้มไม่ได้ขึ้นหรอกเข้มตีอย่างเงี้ยตึมตึมตึมอย่างเงี้ยครับ
ตามสัญญาณ
ครับผมนั่นสัญญาณนะครับตัวนี้นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับผม
เป็นโมโน
โมโนนะครับ ตัวนี้แนะนำครับสเปซค่าละ
ตัวนี้ตัวชิบะอ๋อตัวนี้เป็นเป็น
ค่าละดอกพอ
ที อาร์
นะครับ
เป็น ที อาร์
นะครับท่านใด
เห็นเห็นแต่อย่างนี้มีชุดดีเลย์ด้วยนะนี่
นะครับมีครับ
มีชุดดีเลย์มีบอร์ดบอร์ดของบอตตัน
นะครับ นะครับ
บอตตันไดสองชั้น
บอสตัน
คาปาไดโอด เอานะครับประมาณนี้เลยนะครับ
นะครับ
หนึ่งพันสี่ร้อย บาท
เสียงจะเข้าไหมครับ
ไม่เป็นไรลุงลุงเอาเข้าไปไม่เป็นไร
นะครับไม่เป็นไรครับ
ลุงตัดกระจายเลย
อ่ะนะครับขั้นรายการนะครับผมนี่นะครับ
เอาขั้นรายการระวังระวังตัด
ตอนนี้กำลังตัดนะครับขั้นรายการสายสัญญาณสายสัญญาณผมทำเมื่อกี้นะครับผมนะครับ
อันนี้สเลยนี่ ว่าอันนี้อันนี้อันนี้สายของดีขอราคาเต็มเส้นนะนี่ตัวนี้
นะครับผม ตัวนี้
หกเส้นหกร้อย
หกเส้นหกร้อยรวมส่งด้วยไหม
รวมส่งไป
อันนี้ครับมีหกเส้นเด้อนะครับนี่แบบนี้เลยนะครับ เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับผมทำเสร็จเมื่อกี้สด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 ร้อนๆนะครับผม
เช็คแล้วใช่ไหม
เช็คแล้วครับเช็คด้วยสัญญาณใหม่นะครับผมนี่เดี๋ยวเอา
ใช้ใช้ไมค์พูดเนาะพูดเอา
นะครับผมใช้ไม่พูดนะครับผมตัวนี้นะครับหกเส้นนะครับผม
หกร้อยบาทรวมส่ง
เส้นหกร้อยบาทรวมส่งนะครับท่านใดเอาแคปมาครับโอนก่อนเที่ยงนี้นะครับผมจะเอาตังค์ไปกินข้าวนะครับผมนะครับผม
เออไม่มีตังค์กินข้าว
มีตังค์กินข้าวครับจริงๆครับผม
โอ้หยาบเมนให้
อ่ะนะครับตามนี้นะครับผม
เมื่อแต่หยาบคลัง
นะครับตัวนี้เป็นไฟเอ็นไฟนะครับผม
วี เอส พันห้า
นะครับ สามพันแปดร้อย บาท
เอ๊ะทำไมไม่ไปตัวนี้ปกติมันโอ้มันของดีเลยนะนี่ขับกลางนี่เสียงเสียงใส
นะครับ นะครับก็ดี กับตัวนี้เป็นเดิมเดิมไหมเดิมนะ
ชัดมาก เดิม
เดิมนะ
ตัวนี้เดิม
ยังไม่มีซ่อมมานะ
เดิมโรงงานไม่มีซ่อม
นะครับ
เดิมโรงงานเลยเดิมโรงงานขาเชื่อมเดิมโรงงานหมดเลย
นะครับ โรงงานอะไรครับผม
โรงหรือโรงงานทอพาเด้งจ่อ
โรงงานถั่วผ้านะครับนี่
อ๋อนะครับสิบสามนาทีแล้วก็
นะครับผม อ่ะ
สามพันแปดร้อย บาทนะครับไฟเอ็นไฟ
นะครับผม นะครับ
วี เอส พันห้า เอามาต่อด้วยมิวสิก
นี่ มิวสิกนาลายนะครับตัวนี้เข็ม
เข็มขึ้นไหมถามเข็มก่อนเลย
ตัวนี้เข็มขึ้นปกติครับผม
เข็มตีปั๊บปั๊บ
นี่ปั๊บปั๊บนะครับแล้วอันนี้ก็ขึ้นปกติเลยครับนี่มันมันจะตีกันไปนะตึ๊บตึ๊บอย่างนี้นะครับผมครับ
ตุบตับตุบตับตุบตับระมงระมังระมงระมัง
นะครับผม ตัวนี้นะครับใช้งานปกติแรงนะตัวนี้เห็นแต่อย่างนี้แรงครับสิบห้า
สเลยสเลย
นะครับสิบห้าสี่ดอกสบายๆเลยนะครับ นะครับสิบห้าสี่ดอกสบายๆเลยนะครับตัวนี้นะครับท่านใดหานะครับเอาไปเปิดดวงตาเหมือนกันนะครับนี่ไม่ต้องใช้มิกนะครับเปิดได้เลยนะครับ
อ๋อ ตัวนี้ MOSFET ไหม
ตัวนี้ MOSFET ครับนี่
อ๋อ MOSFET MOSFET
นี่ MOSFET
เป็นเฟสดำเฟสดำนะครับ
เฟสดำ
MOSFET พี
ครับผม
เอส สาม
แรง
สามร้อยห้าสิบวัตต์นะครับตัวนี้ สองพันแปดร้อย บาทยังไม่รวมส่ง
นะครับผม
อ่ะ
ไอ้ตัวนี้เป็นอันนี้
ตัวนี้เป็นเป็นอะไรนี่เก้าร้อยบาทนี่คืออะไร
เป็น cross นะครับ cross ประกอบอันนี้นะครับผม
เบสกลางแหลม
ไม่ไม่ใช่ครับแหลมกลางเบสครับผม
อ๋อแหลมกลางเบส
แล้วก็เบสกลางแหลมครับ
อ๋อเอาเป็นว่าเป็นว่าเบสอยู่กลางตัวนี้ไม่ใช่ตัวคลิปที่แล้วนะครับตัวนี้มาใหม่
ครับ นะครับ คนละตัว
คนละตัวตัวนั้นส่งไปแล้วนะครับ
นะครับ
ขายแล้วส่งไปแล้วข้างในดูข้างใน
คืออ่ะ นะครับผมข้างในแล้วก็นะครับ
โอ้จะนับข้างใน
แล้วก็ผมผมผมจะแจ้งข้างหลังนะครับผมตัวนี้เป็นแหลมแหลมซ้ายแหลมขวานะครับผม
อ๋อ อ๋อแหลมซ้ายแหลมขวา
ครับแหลมซ้ายแหลมขวาในไอ้นี้เสียงรวมนะครับ รวมเลยนะครับมีมี
รวมหมายถึงยังไง
แหลมแหลมกลางรวมกันซ้ายขวา
แหลมกลางรวมอ่ะ
ครับซ้ายขวาอันนี้กลางกลาง
กลางล้วน
กลางกลางกลางล้วนซ้ายขวา
อ่ะ
ตัวนี้เป็นเบส เบสล้วนซ้ายขวานะครับนี่ชุดนี้เป็นเบสล้วนซ้ายเบสทั้งหมดนะครับผมติดสุกติดทั้งหมดเลยครับนี่ผมพ่วงกันตรงนี้นะครับชุดนี้
เบสทั้งหมดเลยซีรู อ๋ออ๋ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวจะเขียนกระดาษแปะไว้ให้นะครับให้พี่เป้เขียนกระดาษแปะไว้ให้
นะครับเบส นะครับผม นะครับดีเอาไปลองเองก็ได้ครับนี่
โอ้
เสียบเสียบเลยเสียบจิ๊บแล้วก็ดูว่าเสียงอะไรครับเรื่องเสียงอะไรครับผม
อ๋ออ๋อ
นะครับผมอ่ะนะครับแรงนะกับตัวนี้นะครับ
อ๋อ อ่ะตามนั้นเลยเอาหานี่อะไร
นะครับ
pre บ่
ฟรีครับผม
pre ซี แอล อี เท่าไหร่
C แอล อี ตัวนี้หกร้อยบาทพอนะครับ
pre ตัวละหกร้อยบาทแล้วกัน pre ตัวละหกร้อยดี
ครับ
บี เอ็กซ์ ตัวนี้เป็น feedback
feedback นะครับ
ตัวนี้ feedback กันหอนนะครับ
ครับผม
ไม่เป็นไรไม่ต้องยก
นี่ให้ดูชัด
พันหนึ่งพันสองร้อยบาท
นะครับ
cross ตัวละเจ็ดร้อยมีอยู่สามตัว
ตัวจะร้อยครับผม
cross อยู่ข้างล่างเนี่ยนะครับหนึ่งสองสามสามตัวตัวละเจ็ดร้อยบาท
นะครับ อี คิว นะครับ modify
อี คิว Modify หนึ่งพันหนึ่งร้อย
นะครับ
บาท
หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาท อันนี้ บี เอ็กซ์ Cross นะครับ Cross บี เอ็กซ์
Cross Digital Driver Rack ตัวนี้เป็น
Direct
สองหกศูนย์ นะครับ สองหกศูนย์
นะฮะ
ตัว สองหกศูนย์ จะมีปุ่ม mute แต่ละช่องให้นะครับ
นะครับ
อยู่ทั้ง หก ช่อง
นะครับ สภาพสวยนะ
สี่พันสามร้อย บาทใช้งานปกติดี
นี่ นะครับผม
อ๋อไม่เป็นไร
นะครับผมอ่ะนะครับให้ดูชัดๆอันนี้ปลั๊กไฟนะครับ
ไม่เป็นไร อันนี้อันนี้อะไรนี่ ปลั๊กของอะไรออกปลั๊กของ เอ็น ที เอส หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท
นะครับ มีวัดโวลต์วัดแอมป์
วัดโวลต์วัดแอม
นะครับผม อันนี้หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาท
อันนี้อันนี้สเลย
jumper อี คิว
อี คิว Jumper ตัวละหนึ่งพันบาทเนาะ
ตัวหนึ่งพันบาทนะครับผม
อ๋อ
นะครับประมาณนี้ครับ
นะครับ เจ้านี่สเลยมุงคุยโทย
นะครับ
อันนี้ลุงทอยนะครับ ลุงทอย ลุงผมเองนะครับ ลุงแก
เลม
แกบอกว่าว่างจัด
อ่ะให้
เลยมานั่งมองหน้า
ให้ที่
นานาโนวามีกี่ตัว
อันนั้นว่ามีสามนะครับผม
นาโนวาสาม เอ็ม เอส หนึ่ง
อบอ้อม
เยอะถูกเตอนาโนวาสอง
นะครับ นะครับ
โอบอ้อมหนึ่ง เอ็ม เอส หนึ่งตัวละสามร้อยบาทนะครับแหลมจรวดเนาะยังไม่ได้ทำมา
อันนี้มันเป็นนาโนวาครับผมนี่
อ๋อ
นาโนวาครับผม
นาโนวาสามโอบอ้อมหนึ่ง
นะครับ อ้อมหนึ่งนะครับตัวละสามร้อยบาท
ตัวละสามร้อยบาท ขาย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 
ให้ซีใช้ นะใช่ครับผม
อ่ะ
อันนี้นะครับผมเป็นสิบนิ้ว
สิบนิ้วคู่ละเท่าไหร่
อบอ้อมบาทอบอ้อมอบอ้อมบาททานะครับ
อ่ะ
นี่นี่
เอาเป็นว่ามีตัวซ่อมนะครับ ตัวซ่อมตัวซ่อมคู่ละสี่ร้อยตัวเดิมคู่ละห้าร้อย
นะครับ ครับผมอ่ะมีอยู่สี่ดอก
เนาะ มีอยู่สี่ดอกเอ้เหลืออยู่หกดอก
นะครับ หกดอกครับผม
เหลืออยู่หกดอกขายไปแล้วคู่หนึ่ง
นะครับผม
อันนี้เป็นดอก
ดอก
สิบแปด
แปดนิ้ว
สิบแปดนิ้วอบอ้อมร้อยสี่
พันวัตต์
หนึ่งพันวัตต์ดอกละแปดร้อยบาทนะครับ
เดิมนะ
เดิมๆสวยๆเลยมีอยู่สี่ดอกดอกละแปดร้อยบาทนะครับเดิมๆสวยๆไหนลองพลิกแผ่นดินดูหน่อยสิ
นะครับนี่นะครับประมาณนี้ครับ
จะได้จะได้จบเลย จะได้จบไป
นะครับผม นี่
อ่ะประมาณนี้เลยนะครับเดิมๆสวยๆเลย
นะครับเริ่มๆสวยๆนะครับผม
ประมาณนี้เลย
นะครับผม
อ่ะ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับไม่ยาวมากพอดีอาจจะมีธุระออกไปข้างนอกนะครับ วันนี้ไม่แน่นอน ตู้เทอร์โบลืมเลยเทอร์โบทิกเกอร์ซาวนะครับ
ไม่แน่นอน นะครับ
ตัวนี้ plate หลังเป็นทิกเกอร์ซาวนะครับแบรนด์อยู่เชียงใหม่นะครับ
นะครับ
เจ้านี้นะครับค่ายดัง ก็จะเป็นตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์นะครับ จะมีขอบเหล็กอยู่สี่ใบ แล้วก็เป็นมุมยางสี่ใบนะครับ ขายใบละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ ตู้เทอร์โบหน้าโค้งนะครับ เทอร์โบหน้าโค้งไม้ดี ฝาบน ตัวนี้เป็นฝาบนไม้อัดแท้ตราภูเขานะครับ
ครับภูเขาครับผม
เนาะตามอายุการใช้งานมีถลอกแต่ไม้ไม่มีบวม
เออ
ไม่มีผุแน่นอน
ครับผม
มีถลอกตามมุมก็คือยกมาแล้วเดินชน
ครับผม
ชนกระดอ
ครับผม
นะครับ ประมาณนั้นอ๋อเอาเป็นว่าร้านนี้อิเล็กทรอนิกส์สุรินทร์นะครับ ก็ยืดยาวยืดเยื้อเยอะแยะมากมาย ยาวเกินไปก็ไม่ดี เอาเป็นว่ามณีอิเล็กทรอนิกส์สุรินทร์ไม่มีเก็บปลายทาง มีแต่ปลายคางเหมือนเดิม เอฟ ซี ทางไหนนะมุกดาหาร
มุกดาหารครับมุกดาหาร
นะครับเอฟ ซี ทางมุกดาหารน้ำท่วมหรือยังก็ไม่รู้นะครับ ส่งข่าวด้วยนะครับ
ครับผม
อ่ะพี่เป้กราบสวัสดี
ขอบคุณครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ